เดือนแห่งความรัก ดวงความรักของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับและนี่คือการดูดวงประจำราศีนะครับในเดือนแห่งความรักนี้นะครับว่าความรักของเรานะจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะดูในเรื่องของคนที่โสดสนิทนะคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับรวมไปถึงคนมีคู่ด้วยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรในเดือนแห่งความรักนี้ราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูซิว่าสำหรับคนที่โสดสนิทนะครับอดีตเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องคนที่โสดสนิทไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับใจนะปรับใจในเรื่องของความรักปรับใจในเรื่องของการเข้าหาคนนะครับมันเหมือนเราเริ่มตกผลึกกับเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความรักมากขึ้นไพ่ขึ้นเป็นปรับพุทธเนี่ยหมายถึงเรื่องของการปรับเรื่องของคำพูดปรับเรื่องของการเข้าหาผู้คนนะการที่เราจะทำตัวอย่างไรให้คนที่เข้ามาดีกว่าให้คนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกยังไงกับเราและเราเริ่มใส่ใจกับความรู้สึกคนมากขึ้นนะทำให้เราเนี่ยดูน่ารักมากขึ้นกว่าเดิมนะมีเสน่ห์มากขึ้นจากการที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับปัจจุบันไปขึ้นเป็นในเรื่องของมันเริ่มที่จะสบายๆกับชีวิตมากขึ้นเพราะว่าการที่เราปรับใจด้วยนะครับแล้วก็ปรับในเรื่องของมุมมองหลายๆอย่างที่มันอาจจะเกิดจากประสบการณ์ของเราเกิดจากความคิดของเราทุกอย่างมันก็เลยทำให้มันมีการปรับใจปรับความรู้สึกหลายๆอย่างให้มันดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับอนาคตล่ะ อนาคตมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย เจอในเรื่องดีๆนะมาจากการที่เรามีการจัดการตัวเองตั้งแต่อดีตแล้วก็จนมาถึงปัจจุบันนะครับอนาคตทำให้เรามีความกล้ามากขึ้นแล้วก็ในเรื่องของความรักมันก็ไปทิศทางที่ดีได้นะครับเพราะว่าจากการที่เราค้นหาจิตใจตัวเองแล้วก็ให้เรามีความเข้มแข็งแล้วก็ทำให้ในเรื่องความรักมันก็เลยไม่เกิดปัญหาอะไรมากนักนะครับแล้วปัจจุบันล่ะนะแล้วคนจะมีคนเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นว่ามีนะไพ่ขึ้นว่าเป็นสิ่งที่มันดึงดูดเข้าหาตัวเราในเรื่องของความรักนะครับคือไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการที่ได้รับความรักที่มันเข้ามาแต่ความรักที่เข้ามาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปอย่างไรต่อและพัฒนาไปยังไงต่อมากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับเรามาดูซิว่าไอ้ความรักที่มันกำลังเกิดขึ้นและเข้ามาเนี่ยลักษณะของคนที่เข้ามาหาเราเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของผู้หญิงก่อนดูซิว่าผู้ชายที่เข้ามามีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับสำหรับผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการปรับในเรื่องของใจเข้าหาเรานะครับคือเขาค่อนข้างที่จะ มีความ ลุกหนักเข้าหาเราเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันนะคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนหุ่นดีนะเป็นคนหุ่นดีเลยแหละแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ออกกำลังกายนะครับ เขาแล้วก็มีความสูงมากกว่าเราเพียงไม่มากแต่ก็มีความสูงกว่าเราแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำผมยาวนะครับแต่ก็ไม่ได้ยาวเหมือนผู้หญิงนะแต่ก็มีความยาวมีความเซอร์นิดหนึ่งสำหรับผู้ชายคนนี้ผิวก็อาจจะเป็นขาวๆหน่อยแต่ก็ไม่เชิงแบบขาวจั๊วนะก็ขาวออกคล้ำๆหน่อยก็เหมือนแบบเป็นสีไม่เชิงเป็นแทนแต่เป็นสีอมน้ำผึ้งนิดนึงนะครับสำหรับผู้ชายคนนี้ลักษณะแรกนะครับลักษณะที่2นะผู้ชายที่จะเข้ามา ไพ่ขึ้นว่าเขาคนนี้ค่อนข้างเป็นคนรักครอบครัวนะเป็นคนอบอุ่นนะครับคือสังเกตได้เขาดูคำพูดคำจาเขา ค่อนข้างจะพูดจาดีนะค่อนข้างเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็ทำให้เรารู้สึกอบอุ่นใจแต่คนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยตรงสเปคแต่มันตรงในเรื่องของใจมากกว่าอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วรู้สึกแฮปปี้รู้สึกว่าเขาสามารถดูแลเราได้อะไรประมาณนี้เมื่อเราได้คุยกับเขาเมื่อเราได้ พูดคุยหรือไปไหนด้วยกันได้ไปไหนด้วยกันแล้วรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะครับดังนั้นทั้งสองลักษณะนี้ก็เป็นในทิศทางที่โอเคเขาอาจจะมีใจให้กับตัวเราให้เราลองสังเกต2ลักษณะนี้ก็แล้วกันนะครับมาดูผู้ชายบ้างผู้หญิงที่จะเข้ามาลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างที่จะมีผมยาวนะครับผมยาวแล้วก็ เขาเหมือนแบบมีความทุกข์ร้อนมาหาเรานะ เหมือนเราเป็นพลังบวกให้เขามากกว่าแล้วก็เหมือนมันทำให้มันใกล้ชิดกันมากขึ้นจากปัญหาหลายอย่างและมันทำให้รู้สึกผูกพันรู้สึกมีความสุขนะครับก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่มันเข้ามาหาตัวเรานะครับลักษณะที่2ไพ่ขึ้นว่ามันเจอกันจากออนไลน์นะครับแล้วก็ เป็นการพบปะเป็นการพูดคุยแล้วก็รู้สึกดีโปรไฟล์ค่อนข้างดีเมื่อเรา แบบดูโปรไฟล์เขาอะนะเขาก็ โอเคนะมี ร่างกายที่น่าสนใจเราก็รู้สึกดึงดูดกับเราด้วยนะเป็นผู้หญิงที่ คุยแล้วสนุกนะคุยแล้วไม่เบื่ออะไรอย่างเงี้ย รูปร่างหน้าตาของเขาก็ค่อนข้างที่จะออกแบบ ผมสั้นๆแต่ก็ไม่ได้ยาวมากนะครับแต่ก็ค่อนข้างที่จะมีความน่ารักมากกว่า สำหรับ2ลักษณะนี้นะครับถ้าเราพบเจอก็มีโอกาสที่เขาจะมีใจให้กับเราในห่วงช่วงนี้ก็ถือว่าแล้วแต่เราจะพัฒนาอย่างไรต่อในเรื่องของความรักนั่นเองครับโอเคเรามาดูซิว่าความรักที่มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเราบ้างนะครับ พูดถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นในเรื่องของความอำนวยอวยชัยนะแล้วก็ให้เราได้รับความรักที่ดีเป็นจังหวะที่เราจะได้รับพลังงานที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของพญานาคนะครับแล้วก็เมื่อเราได้ไปอธิษฐานจิตนะจะได้มีความสมหวังมากขึ้นและทำให้เราเนี่ยไม่ผิดหวังที่เกิดขึ้นจากการตัดสินใจของตัวเรานะครับ ไพ่ขึ้นว่าให้เราเต็มที่ในรักครั้งนี้แล้วก็สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดในเรื่องต่างๆให้เราตั้งจิตตั้งใจแล้วก็สร้างพลังใจตัวเราให้ดีมากยิ่งขึ้นในเรื่องของจิตใจและอารมณ์ความรู้สึกนะครับ ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาแล้วก็ช่วยเหลือตัวเราเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเราทำให้เรามี พลังงานที่ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยนะครับเมื่อเราได้อาจจะมีเรื่องของการสวดมนต์การนั่งสมาธิเสริมบุญตัวเองเยอะๆเพื่อจะส่งเสริมตัวเองให้มีความกล้ามากขึ้นนะครับ ไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการสร้างความสุขการสร้างจิตใจที่มีความมั่นคงในเรื่องต่างๆที่เรารู้สึกกังวลรู้สึกไม่โอเคอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับในเรื่องของการปรับจิตปรับใจให้มันดีขึ้นจากหัวใจของตัวเรานั่นเองนะดังนั้นเนี่ยเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ คนที่โสดสนิทในช่วงนี้อยู่ที่ 80% นะก็ถือว่าเป็นการปรับใจของตัวเราให้พร้อมก็แล้วกันกับความรักที่กำลังมีเข้ามานะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนที่ ถูกบอกเลิกบอกลานะความรักเป็นอย่างไรนะครับอดีตเป็นอย่างไรสำหรับคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความกังวลใจแล้วก็มันเหมือนมันแบบมันติดค้างคาจิตใจอยู่ในเรื่องของรักเก่าที่มันเคยเก็บในจิตใจของตัวเรานะครับปัจจุบันยังมีอยู่ไหมดูซิก็ยังมีอยู่ไพ่ขึ้นเป็นราหูมันยังติดใจอยู่มันยังรู้สึกผิดรู้สึกมันไม่เคลียร์ไม่ชัดสักทีมาเลยทำให้เรารู้สึกแย่กับสิ่งที่มันผ่านมาและมันไม่สามารถที่จะเอาภูเขาออกจากอกตรงนี้ไปได้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือในเรื่องของใจของตัวเราในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่เราต้องค่อยๆเป็นค่อยไปในเรื่องของความรู้สึกความคิดจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆคลี่คลายจิตใจตัวเราให้มันไปแบบค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันเพราะว่าไอ้ความรู้สึกตรงนี้บางทีมันต้องเกิดจากการเคลียร์จริงๆถ้ามันไม่ได้เคลียร์มันไม่มีทางที่จะลืมได้แบบเต็ม 100% อยู่แล้วนะครับแล้วเรามาดูซิว่าแล้วคนที่ บอกเลิกบอกลาเราไปเขาจะมีโอกาสจะหวนกลับคืนมาไหม ไพ่ขึ้นว่าค่อนข้างยากนะเวลามันเหมือนมันสุดได้เท่านี้แล้วแล้วก็ การกลับไปมันไม่สู้ทำให้มันแบบดีขึ้นหรือว่าเคลียร์มากขึ้นกลับกลายทำให้มันแย่กว่าเดิมไพ่ขึ้นว่ามันจบแบบไม่สวยแล้วก็ทำให้จิตใจตัวเราเนี่ยมันถูกทิ่มแทงตลอดเวลาเมื่อ แค่เราคิดว่าจะกลับไปปุ๊บมันก็ไม่รู้จะหาทางไหนแล้วแล้วก็ สู้ให้เขามาคุยสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีผลที่จะเกิดในส่วนทางที่ดีจาก ใจของตัวเราได้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าหากมันไม่เกิดจากใจให้เรามีความสุขได้เราเดินหน้าต่อดีกว่าจะดีสุดนะครับ แล้วเราจะปรับใจอย่างไรให้ดีขึ้นได้บ้างนะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เราปล่อยใจอิสรภาพและเริ่มต้นใหม่แล้วรอรับข่าวดีในเรื่องของความรักในอนาคตดีกว่าเมื่อเราวางใจได้ในเรื่องของความรักมันก็จะค่อยๆมีเข้ามาอ่ะเราเจาะอีกนิดนึงว่าจะมีคนเข้ามาไหม ไพ่ขึ้นว่ามีแล้วก็เข้ามาหาเราเองด้วยนะไม่ต้องไปสรรหาอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเรารอคอยแล้วก็ปรับใจตัวเองให้พร้อมในเรื่องของความคิดเล็กคิดน้อยในเรื่องของบาดแผลอะไรต่างๆและเมื่อเราเยียวยาจิตใจตัวเองได้ความรักที่ดีก็จะบังเกิดขึ้นนะกับตัวเรามากขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะดูซิว่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเรานะ ครูบาอาจารย์ของเราจะสื่ออะไรกับเราบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของสิ่งที่มันเกิดขึ้นอย่าไปแบกอย่าไปยึดอย่าไปถือมันเอาไว้ในเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของสิ่งที่มันผ่านมาและเรามองเห็นถึงสิ่งที่ดีที่จะมาในอนาคตจะดีที่สุดในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆดีขึ้นเมื่อหัวใจของตัวเราถูกเติมเต็ม มีความสุขมากขึ้นอย่าไประวังอย่าไประแวงในสิ่งที่มันยังไม่เกิดบางทีคิดมากคิดเล็กคิดน้อยว่าจะกลัวอนาคตจะเจออะไรเหมือนเดิมมันทำให้มันจิตใจตัวเราเนี่ยมันก็ ไม่สามารถจะไปต่อได้นะเราก็เริ่มต้นกับใครได้ยากเพราะเรายังมีอะไรที่มันติดใจกับตัวเราอยู่นะครับดังนั้นเทพเทวากำลังจะบอกเราว่าให้เราเนี่ย ทำจิตใจให้พร้อมก็แล้วกันเติมกำลังใจตัวเราไปทำบุญไปสร้างกุศลบ้างนะครับให้ดีอาจจะต้องไปไหว้พระราหูเพื่อจะปัดเป่าสิ่งร้ายปัดเป่าสิ่งไม่ดีเป็นเชิงสัญลักษณ์ของเราแล้วกันว่าเราจะเอาทุกข์เอาสุขเอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยออกไปแล้วก็ น้อมสิ่งดีให้มีมามากยิ่งขึ้นนะอะไรที่มันปกปิดในเรื่องของ ความรักก็ให้มันเปิดมากขึ้นฟ้าสว่างมากขึ้นดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของการสร้างกำลังใจในตัวเองแล้วก็การที่เราทำให้เกิดความสุขนะสร้างความสุขในตัวเองเนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่ดีที่เราสามารถทำได้นะครับดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ถูกบอกเลิกบอกลาในช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะต้องสร้างกำลังใจตัวเองเยอะๆเพื่อจะก้าวข้ามนะเรื่องต่างๆก้าวข้ามเรื่องที่มันทุกข์ใจให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับเรามาดูซิว่าในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับเป็นอย่างไร เจ้าชะตาเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจแล้วก็การที่จะค่อยๆก้าวในเรื่องของความรักไปทีเล็กทีน้อยมันเป็นในการที่เราก็เริ่มอยากจะได้ความชัดเจนแล้วเราก็ชัดเจนจากกับเขาก่อนนะครับแต่ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะไพ่ขึ้นปราสาททรายหรือ The Tower เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความรักที่เจออะไรมาแบบหนักๆหน่วงๆเหมือนกันทำให้ ฐานใจของตัวเขาไม่เหมือนเรานะดังนั้นแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ทำในสิ่งที่เราเคยทำได้นะบางอย่างมันทำไปแล้วเขาก็มันเหมือน เรายิ่งทำเขาก็ยิ่งเฉยๆนะมันไม่ใช่ความผิดของเราแต่ว่ามันเป็นแผลในใจของตัวเขามากกว่าที่เราต้องค่อยๆเข้าใจเขามากขึ้นนะครับอ่ะแล้วเราจะทำอย่างไรได้บ้างดูซิ ในเรื่องของการกระทำของเราเนี่ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปก็แล้วกันในเรื่องของความรู้สึกสิ่งที่มันเป็นตัวเขาสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยมันค่อยๆหาทางออกแล้วก็ปรับใจให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วเขารู้สึกอย่างไรกับเรา ไพ่ขึ้นว่าเขารู้สึกดีกับเรารู้สึกมีความสุขกับเรานะแล้วเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงในฝันเป็นผู้ชายในฝันเลยแหละในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่ มันเกิดขึ้นจากการที่เราทำให้เขาแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะออกจากความทุกข์ที่อยู่ในใจได้แบบเต็มร้อยนะครับเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นว่าสิ่งที่มันเป็นอ่ะมันก็ ค่อนข้างยากเพราะเราก็ไม่ใช่คนที่ไปปลดปล่อยความทุกข์เขาได้ขนาดนั้นแต่เราสามารถที่จะสร้างความสุขบางอย่างที่มันเยียวยาจิตใจเขาไปได้เรื่อยๆมากกว่าแต่เรื่องแผนในใจของตัวเขาเนี่ยต้องรอให้เขาพร้อมและเขาจะเล่าพูดหรือคุยกับเรามากยิ่งขึ้นจากการที่เราสร้างโมเมนต์ต่างๆให้เขารู้สึกดีรู้สึกมีความสุขก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในทิศทางที่ดีมากกว่านะครับในเรื่องความรักมันก็ยังพอมีทางออกนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับเราดูซิว่าเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรกับเรานะครับในเรื่องความรักสิ่งที่มันเกิดขึ้น ไพ่ขึ้นว่าการที่จะฟื้นฟูเรื่องของความรักบางทีมันก็เป็นเรื่องของกรรมเป็นเรื่องของการกระทำของตัวเขาที่เขาไปพบเจอถ้าเรามองเรื่องของหลักเหตุและผลเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่เขาเจอแต่เราก็ทำได้แค่ฟื้นฟูพลังใจของตัวเขาให้ดียิ่งขึ้นมากกว่าในสิ่งที่เขาพบเขาเจอนะครับแล้วก็เราคอยจะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะแล้วก็ทำบุญให้เขาและชวนเขาไปทำบุญก็ได้ให้มันมีจิตใจที่ดียิ่งขึ้นแล้วก็เสริมสร้างพลังใจซึ่งกันและกันทำให้ความรักมันถูกเติมเต็มที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องต่างๆมันก็จะทำค่อยๆนั่นเป็นการสิ่งที่มันค่อยๆจัดการทางความรู้สึกจัดการสิ่งที่มันเป็นให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของสร้างกำลังใจซึ่งกันและกันนะรู้จักจิตรู้จักใจและเติมเต็มในความทุกข์ที่เขาเป็นเติมเต็มความทุกข์ที่เราเป็นทุกอย่างมันจะค่อยๆดำเนินเดินต่อไปได้ดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้อยู่ที่ 70% นะคือมันเป็นความพยายามของเราและมันจะค่อยๆทลายกำแพงของเขาเนี่ยไปเรื่อยๆก็ไปทิศทางที่มันไม่ได้ตกลงแต่เพียงแค่ว่าต้องใช้เวลาเท่านั้นเองนะครับให้เราสร้างใจของตัวเราให้ดีด้วยนะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีใจที่จะไปสู้ต่อนะครับเรามาดูในเรื่องของคนที่มีคู่ดีกว่านะคนมีคู่เป็นอย่างไร เจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้างเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการสร้างความรู้สึกที่ดีการปรับใจของเราเนี่ยให้มันรู้สึกมีความสุขมากขึ้นในอารมณ์ในความรู้สึกในจิตใจต่างๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเข้าใจคู่ของเรามากน้อยแค่ไหนเพราะว่าในว่าไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเขาเนี่ยมันมีเรื่องบางอย่างที่มันกระทบทางจิตใจและเราพยายามที่จะเข้าหาเขาเราพยายามที่จะปรับใจให้เขารู้สึกดีมีความสุขและไม่ติดในเรื่องของอดีตนะครับอดีตมันเกิดอะไรขึ้นดูสิ มันเกิดความคาดหวังนะความคาดหวังในเรื่องของความรักมันเกิดความคาดหวังในสิ่งที่เป็นจนเกินไปมันเลยทำให้มันรู้สึก เมื่อมีความคาดหวังมันค่อนข้างเยอะพอเยอะปุ๊บมันก็ทำไม่ได้ทั้งหมดหรอกมันเกิดจากต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและเขาเข้าใจเราเราเข้าใจเขาให้มากยิ่งขึ้นนะครับปัจจุบันไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันอาจจะมีการกระทบกันในเรื่องของใจนะมันเลยเกิดความคาดหวังมันเลยเกิดการกระทบจิตใจค่อนข้างมากแล้วต้องเกิดจากการที่ต้องเปิดอกคุยกันให้มากๆเพื่อจะให้มันเกิดในเรื่องของความสุขที่มากยิ่งขึ้นเมื่อเข้าใจกันแล้วนะครับในเรื่องของความรักจริงๆมันก็รักกันนะดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อมันเกิดปัญหามันจะทำให้เข้าใจกันมากขึ้นแต่เมื่อเกิดปัญหาแล้วเราจะฟังกันมากน้อยแค่ไหนเอาใจเขามาใส่ใจเรามากสักเพียงไรมากกว่านะครับดูซิว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดเพราะความรักนั่นแหละมันไม่ได้เกิดเพราะความโกรธความเกลียดเลยแต่เป็นความหวังดีและความหวังดีเนี่ยบางทีมันก็ประสงค์ร้ายนะครับประสงค์ร้ายนี่หมายถึงอะไรมันโดยไม่รู้ตัวนะครับคือมันเป็นแบบเราก็หวังดีกับเขาเขาก็หวังดีกับเราแต่บางทีมันเป็นทางความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ที่มันไร้เหตุผลบางอย่างนะแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของเหตุผลที่มันอาจจะต้องมาทิ่มแทงจิตใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้าใจกันมากขึ้นในสิ่งที่เป็นเนี่ยในเรื่องของความรักมันจะค่อยๆปรับจิตปรับใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเข้าใจหัวจิตหัวใจกันมากกว่าเดิมเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นทำให้ใจมันเยียวยาได้รับพลังใจและเมื่อคุยกันมากขึ้นจิตใจก็ดีมากขึ้นตามด้วยเช่นกันนะเราเนี่ยทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสร้างพลังใจซึ่งกันและกันและมันจะเยียวยาใจกันในทิศทางที่ดีด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิว่าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลักของเราทั้งคู่นะ จะบอกอะไรกับเราทั้งคู่บ้าง ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของกรรมนะเรื่องของการกระทำมากกว่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรที่มันบันดาลให้มันบังเกิดขึ้นแต่มันเกิดจากการกระทำที่เราทำในปัจจุบันจนถึงอนาคตหรืออดีตมาส่งผลจนถึงปัจจุบันทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องยอมรับก่อนอย่างแรกว่ามันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นและเราจะจัดการในสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันอย่างไรนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยปกปักรักษาคอยช่วยเหลือให้ คู่ของเราเนี่ยมันดีขึ้นแต่ก็แนะนำให้ไปทำบุญสร้างส่วนตัวเองเยอะๆก็แล้วกันเพื่อจะส่งเสริมนะในเรื่องของคู่ให้ไปต่อให้ดีขึ้นให้มีกำลังใจมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การที่เราอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งคู่มันทำให้ส่งเสริมสร้างกุศลร่วมกันนะทำบุญตักบาตรร่วมขันนะก็ทำให้แบบทุกอย่างเนี่ยมันค่อยๆเยียวยาและดียิ่งขึ้นส่งเสริมเรายิ่งขึ้นไอ้เรื่องที่มันเป็นปัญหามันจะลดน้อยถอยลงไปนะชะลอลงในทิศทางที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนในเรื่องของความรู้สึกจิตใจที่มันต้องค่อยๆถูกจัดการถูกการที่เราปรับจิตปรับใจปรับความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรารู้จักกันมากน้อยแค่ไหนมากกว่าแล้วก็อะไรที่มันยังอยู่ในจิตในใจของตัวเราก็ต้องมีการพูดคุยและปรับจิตปรับใจให้มันเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นดังนั้นเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนมีคู่ในห้องช่วงนี้อยู่ที่ 60% นะต้องมีการจัดการปรับจิตปรับใจให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเป็นกำลังใจให้ครับ